เมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายสฤษดิ์ ปิจโร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากตก วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านปากตก โรงเรียนบ้านปากตกมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาระดับสากล เป็นคนดี มีวินัย ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านปากตกตั้งอยู่ที่ สามสามสาม หมู่ที่ แปด ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูชาย สาม คน ครูหญิง สิบ คน ธุรการ หนึ่ง คน ผลงานดีเด่นด้านสถานศึกษา รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ สาม รางวัลสถานศึกษาระดับดีเด่น ผู้จัดกิจกรรมโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานดีเด่นด้านผู้บริหาร รางวัลระดับยอดเยี่ยม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โมเดลการนิเทศห้องเรียนเชิงรุก Active Learning ด้านผู้บริหารโรงเรียน กิจกรรมนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนเชิงรุก Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม รางวัลผลงานดีเด่นด้านครูผู้สอน หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสปทโอเวกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ระดับชาติ นางสาวจินจิราโพชัย สอง รางวัลผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โอเปก Content Center ระดับชาติ นางสาวเจนจิราโพชัย สาม รางวัลครูดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ครั้งที่สอง ระดับชาติ นางสาวเจนจิราโพชัย สี่ รางวัลครูดีเด่นด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับดีเยี่ยม จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม นางสาวจินจิราโพชัย วิชาวิทยาการคำนวณ และนายสุทธิพงษ์พลหาร วิชาวิทยาศาสตร์ ผลงานดีเด่นด้านนักเรียน รางวัลเหรียญเงินอันดับสอง การแข่งขันการอ่านจับใจความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โมเดลการนิเทศห้องเรียนเชิงรุก Active Learning รูปแบบการนิเทศแบบบ้านปักตก สาม Smart สี่ Hard ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบการนิเทศภายในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกให้มีประสิทธิภาพ สอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่เป้าหมายผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม เพื่อประเมินความพึงพอใจในการนิเทศศึกษาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ระบบการนิเทศภายใน การจัดการเรียนรู้เชิงรุกโรงเรียนบ้านปักตกมีประสิทธิภาพร้อยละ เจ็ดสิบห้า สอง ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกสู่เป้าหมายผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร้อยละ หนึ่งร้อย สาม ครูผู้สอนและนักเรียนมีความพึงพอใจในการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนรู้เชิงรุกร้อยละ แปดสิบ รูปแบบการนิเทศบ้านปักตก สาม Smart สี่ Hard ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม ด้านคือ หนึ่ง Smart Director ผู้บริหารมีความเชี่ยวชาญด้านการนิเทศ สอง Smart Teacher ครูมืออาชีพด้านการสอน สวนผักของหนู ชั้นอนุบาลที่สอง โดยคุณครูแพรวนภาวันชัย ไดโนเสาร์ขนย้ายไข่ ชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยคุณครูสุพนีศรีที การแต่งประโยค ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยคุณครูลลิตาผาดจันทร์ เรื่องเงินและการนำไปใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคุณครูปฐมพรเพียราช เรื่องรูปสี่เหลี่ยมและมุมฉาก ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยคุณครูปันธารีขุนสุรินทร์ เรื่องปริศนาคำทาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูแสงเดือนดอนพิลา การนำเสนอข้อมูลแผนภูมิวงกลม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยคุณครูคมสิงห์เพชรสารพรม การประดิษฐ์กังหันวัดความแรงของลมอย่างง่าย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยคุณครูจารุณีบุตรพรหม การออกแบบห้องจำลองด้วยโปรแกรมออกแบบคอมพิวเตอร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยครูเจนจิราโพชัย การนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยคุณครูทิติพันธ์หงบางดี ทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลแบบผสมผสาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยคุณครูเสกสิทธิ์ถาวรสิริ การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยคุณครูสุทธิพงษ์พลหาร พหุนามดีกรีสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยคุณครูพิพัฒน์ไผ่แก้ว สาม Smart Children นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ประกอบไปด้วย ทักษะด้านอารมณ์และสังคม สอง คุณธรรมจริยธรรม สาม ผลสัมฤทธิ์ สี่ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ด้านเทคโนโลยี โดยนักเรียนมีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี ไอ ซี ที เด่น คิดเป็น ทำได้